สวัสดีครับผม ผมเพชรพารวยสวัสดีพี่สู้ผู้สุคน วันนี้ก็สิมาสรุปแนวทาง รัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะสรุปหวยเด็ดหวยดังสิบห้าอาจารย์สิบห้าสำนักเด้อพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี ก็ถามกันเข้ามาหลายเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเจงสยาม มาและไปได้บ่ บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เขาบ่ให้ก็คือบ่ได้พี่น้อง มันบ่เข้าดอกว่าบ่นึงตะวันเขาเลขวิ่งให้เก้ามันก็อยู่หลักร้อย แต่ว่า เอฟ ซี ก็ถามหากันหลายอยู่ บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อเขาบ่ให้ก็คือบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แจ้ง เอฟ ซี ไป พอ เอฟ ซี ถามกันเข้ามาหลาย แต่ว่าก็ตอบไปและล่ะบอกไปแล้ว เขาบ่ให้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้สาเหตุเป็นหยังเพราะหยังเขาจังบ่ให้ เอา มันมีหลายอาจารย์หลายสำนักให้เรียกอยู่ดอกพี่น้อง เขาบ่ให้เฮาก็บ่เอา มาเบิ่งของสร้างคมสร้างคมเพิ่นให้วิ่งบนล่างนี่แปดกับเก้าเพิ่นเด่นที่เก้าเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนจับคู่นี่ก็คือ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ ส่วน ตัวพอสร้างเพิ่นเพิ่นมักเก้าสองกับเก้าสี่ ถ้าพี่น้องมักหลัก สองหลักสี่ก็คือมีเก้าสอง เก้าสี่แล้วก็แปดสอง แปดสี่เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลขสามตัวนี่ห้าเก้าสอง ห้าเก้าสี่นี่เป็นตัวเน้น อันนี้ของสร้างคมนะพี่น้องเด้อ อันนี้ของปูสี่ศูนย์นะพี่น้อง ปูสี่ศูนย์อันนี้เอาล่างก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าเลขล่างมันออกก่อน ของปูสี่ศูนย์ในล่างนี่ให้ เลขเด่นหรือว่าสายวิ่งสายแล่นเท่ากับหกกับแปดปูเน้นที่หกเด้อพี่น้องเด้อ ปูเน้นที่หก อันนี้เป็นหลักสิบ อันนี้หลักหน่วยนี่ หก แปด เก้า หนึ่ง สองนี่เป็นหลักหน่วย ส่วนปูจับคู่นี่ก็คือหกสอง แปดสอง หกแปดแล้วก็แปดหนึ่ง แปดหกเด้อพี่น้อง มีแต่หกแปดละไป มันกลับในตัวเนาะเพราะว่ามันชนกัน มันชนกันที่แปด ชนกันที่หกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือล่างอย่างเดียวล่างตรงๆพี่น้อง บัดนี้ส่วนบนนะพี่น้องบัดนี้ ส่วนบนปูเด่นสี่ กับสองสี่ สามสี่ ศูนย์สี่แล้วก็แปดสี่นะพี่น้องเด้อ อันนี้คือบน อันนี้ของ เพชรพารวยได้อพี่น้องเด้อ วิ่งเจ็ดกับแปดเน้นที่แปด แปดสอง ตรงกันกับปูสี่ศูนย์ตัวนี้ แปดสองแปดสามแปดสี่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ ส่วนตัวเน้นก็เน้น แปดสองกับเจ็ดสามนะพี่น้อง ส่วนเลขสามตัวนี้ ห้าแปดสอง ห้า เจ็ดสามห้าเป็นหลักร้อย หลักร้อยหลักร้อยหลุดสองงวดเด้อพี่น้องเด้อบอกพี่น้องถ้าพี่น้องมีตัวดีก็หามาใส่ เพราะว่าหลักร้อยหลุดสองงวดล่ะ ก็บอกพี่น้องตรงๆสิแหละหลุดสองงวดแล้วหลักร้อย หวย หวยซอง วี ไอ พี บนวิ่งสองงวดบนหนึ่งวิ่งเจ็ดเข่าเด้ บนวิ่งสอง สองสาม สองหก สองเก้า เน้นที่สองหกส่วนเลขสามตัวนี่แปด สองสามห้าสองหกห้าสองเก้า งวดพวกหนึ่งหัน ลักลอยเข่าเก้าได้นี่ลักลอยเข่าเก้า ล่างวิ่งแปด แปดสองแปดสามแปดห้าเน้นที่แปดสาม หวยซอง วี ไอ พี ไปเร็วเนี่ยถ้าพี่น้องเด้อ เพราะมันหลายสิบห้าอาจารย์ ของเซียนเทพ เซียนเทพมึงหนึ่งอันเลขวิ่งเข่าเจ็ด วันนี้เพิ่นให้เจ็ดกับห้าเพิ่นเน้นที่ห้า ห้าเอ้ยเจ็ดกับห้าเน้นที่ห้า จับคู่นี่หลักเจ็ดนี่เป็นตัวร่องนะ เจ็ดสองเจ็ดสามเป็นตัวร่องส่วนตัวเน้นคือ ห้าแปดห้าเก้าเป็นตัวเน้น บ่ได้เพิ่นบ่ได้ปักหลักได้พี่น้อง บนล่างไปกลับเด้อ เซียนเทพ พ่อวิชัย พ่อวิชัยบนให้วิ่งหก เดี๋ยวสิบอก เอฟ ซี เด้ออันนี้บ่แม่นเลขสูตรเลขคำนวณของพ่อวิชัยเด้อพี่น้องเด้อ ลูกชายเพิ่นเป็นหมอธรรมเพิ่นไปนั่งเอา บ่ได้เขียนว่าเลขนั่งเนาะพี่น้อง ห้าเจ็ดสองเด้อพี่น้องเด้อ ห้าเจ็ดสองเฮาตัดเอาซ้อยเอาเพราะว่ามันเป็นเลขนั่งเอา อันนี้เลขพ่อวิชัยนี่แม่นหกสามหกเก้าหกห้า พ่อวิชัยเพิ่นมักหกเก้ากับหกห้า ล่างวิ่งห้า ห้าศูนย์ห้าสองห้าแปดพ่อเพิ่นมักห้าศูนย์ตัวเดียว ส่วนตัวเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมักห้าสองห้าแปดก็ จัด หลักสิบบนล่างของอาจารย์ไก่อันนี้คือเลขวิ่งนะพี่น้องเด้อ เลขวิ่งนี่ สองสามแปดนี่เพิ่นเน้นสองกับแปด ส่วนจับคู่นี่สามบ่จับ สองสี่สองเจ็ด แปดห้าแปดหกนี่ บนล่างตรงๆเด้อพี่น้องเลขจับคู่เพิ่นว่าของเพิ่นปากหลักสิบเด้อ บนล่างตรงๆบ่ต้องกลับยาก งวดบนหนึ่งกับเลขวิ่งเข้าเจ็ดเด้อเข้าบนล่าง เสี้ยนมาหน้าบนให้เจ็ด ส่วนสามตัวบนนี่คือห้า เจ็ดสี่ห้าเจ็ดสอง จับคู่เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดห้าเพิ่นเน้นเจ็ดสี่ ล่างวิ่งหก หกหนึ่งหกสามหกแปดเพิ่นเน้นหกแปดเด้อพี่น้องเด้อ เสี้ยนมันหน้า อันนี้ที่เด็ดเลขลับกทมเด้อพี่น้องเด้อ ที่เด็ดกทม วิ่งเจ็ดกับเก้า ตัวเดียวคือเก้า จับคู่นี่เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ ติดเก้านี่เป็นตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ ของพ่อผู้ใหญ่นี่ วิ่งหากับสี่เน้นที่หา เลขติดเลขประกบเพิ่นนี่ เจ็ด แปดเก้าศูนย์ ส่วนจับคู่นี่ก็หาเจ็ด เก้าห้า หาเก้าหาศูนย์ แปดสี่เก้าศูนย์ เพิ่นก็มาเน้นให้คือ หาเจ็ด หาเก้า แปดสี่แล้วก็เจ็ดสี่ เน้นให้สี่คู่เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเพิ่นเน้นนะครับตัวเพิ่นติดดาวนี่ก็คือหาเจ็ดกับหาเก้านี่แหละพี่น้อง ตัวเน้น ตัวติดดาว พ่อช่วยบนวิ่งห้า เลขสามตัวนี่ หกห้าเจ็ด หางเดียว แล้วก็หาเจ็ดเป็นตัวเน้นหาสี่หาเก้าเป็นตัวร่อง ล่างวิ่งแปด แปดหนึ่งแปดสี่แปดหกเด้อพี่น้องเพิ่นเน้นแปดหกเด้อ ของพ่อช่วย ปูสามแปด ปูสามแปดซ้ำโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้อง บนวิ่งหกกับแปดปูเน้นแปดลักลอยขึ้นหนึ่ง เอามาเอาหนึ่งมาใส่รถพี่น้องนี่ หนึ่งแปดสามหนึ่งแปดห้าก็ได้ แปดสามแปดห้าหกสามหกห้า ส่วนปูมักนี่คือ แปดสามแปดห้าได้พี่น้องอันนี้บน ล่างวิ่งสอง สองหกสอง สองหกสองเจ็ดสองเก้าปูเน้น เอ้ยขอโทษพี่น้องอ่านผิดหกสองเจ็ดสองเก้าสอง ปูเน้นที่หกสองตัวเดียว อ่านผิดอ่านถูกขอโทษพี่น้อง อันนี้ของพ่อแต้มล่างอย่างเดียวตรงๆวิ่งเก้ากับศูนย์เน้นที่ศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเน้นศูนย์หกศูนย์แปด ตรงๆไม่ต้องกลับของพ่อแต้ม คนสารคามให้ห้ากับสองเน้นที่สอง สองเจ็ดสองแปดสองเก้าห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า เน้นที่สองเจ็ดสองเก้าคนสารคามเด้อพี่น้องเด้อ คนสารคามงวดมันเดินเขา ตกกลับพี่น้องเฮาก็จะเริ่มบนล่างไปกลับเด้อ บางหนึ่งเพิ่นให้แปดเจ็ดมันออกเจ็ดแปดเนาะพี่น้อง คนสารคาม อยู่มุมนี่ล่ะนี่ เจ็ดแปดแปดเจ็ด สุดท้ายท้ายสุดนี่แม่นเลขวิ่งเงินล้านให้ห้ากับสอง เน้นที่สอง ห้าสามห้าแปด สองสามสองแปด ส่วนตัวเน้นในสองสามกับสองแปดจานกันอยู่พี่น้องนี่ สองสามนี่ กันแน่นอนล่ะ นายกคนที่ยี่สิบสาม มันคือตรงกันกับคนสารคามแต่พี่น้องหากับสองไหม เน้นตัวเดียวกันพร้อม ขนาดเลขมาคนละทีบ เน้นตัวเดียวกันพร้อม เอาพี่น้องเฮา ก็คือสิจดไว้แคปหน้าจอไว้ทุกอาจารย์ทุกสำนักเนาะพี่น้องเนาะขอบุญขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักหลายๆ ที่ให้แนวทางขอให้พี่น้องเฮามันๆกันสี่โมงแลงนี่เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม